สิหดน้ำจั่งใดจั่งสิให้มันรอดกับการปลูกหอมบั่วเลยในเข่งเด้อพี่น้องมื้อนี้สิเผยเทคนิควิธีการรดน้ำยังไงหลังจากปลูกใหม่ๆเด้อ ก็คือในระยะนี้หนึ่งสัปดาห์แรกหลังจากปลูกไปแล้วเนาะการปลูกเฮาก็คลุมฟาง รดน้ำซุ่มๆอยู่แล้วล่ะแล้วก็ปลูกลงไป หลังจากนั้นเฮาก็ดูแลการให้น้ำเขาเด้อบ่จำเป็นต้องรดทุกมื้อก็ได้ ก็คือบ่ให้เขาเปียกแฉะบ่ให้เขาแห้ง แค่ผิวๆให้เขากระชุ่มกระชวย ประมาณว่าเฮาอาบน้ำช่วงหน้าหนาวจั่งใดจั่งซั้นเด้อพี่น้องแล่นกายน้ำปื๊ดๆประมาณนั้นก็คืออย่าให้เขาเปียกแฉะถ้ามันแห้งเฮาก็แค่รดน้ำพอซุ่มๆเพราะว่าถ้าเปียกแฉะเกินไปเขายังน้อยยังอ่อนอยู่เขาสิรากเน่าเด้อดังนั้นการรักษาในช่วงนี้ก็คือบ่ต้องเร่งน้ำโดยเฉพาะหอมเขาบ่ชอบน้ำขังบ่ชอบน้ำขังบ่ชอบการเปียกแฉะ โดยเฉพาะถ้าดินเฮาบ่ร่วน บ่ระบายน้ำได้ดีปัญหาเน่าตามมาแท้แน่นอนปลูกใหม่ๆเหลืองแบบนี้บ่ต้องตกใจเด้อพี่น้องเพราะว่าใบเก่าเขาจะผลัดใบยอดใหม่เขาสิแทงออกมาดูแลการจัดการแบบนี้เด้อสำหรับหอมบั่วเลยปลูกในเข่งหรือปลูกในกองดินหรือบนดินก็แล้วแต่ขอให้ยกสูงจากระดับพื้นดินเพื่อระบายน้ำได้ดีเขาชอบชุ่มชื้นไม่ได้ชอบเปียกแฉะนะพี่น้อง